อืม ตามันแบบนี้กันโอ้ตาตาตา ตาปลาหนูมันแสบด้วยสิบอกให้ ตามันอ่ะมันสิอยู่ได้เบิ้ง อืม อืม นั่นเลือดจะไม่แต่งปะนะโอ้ท้องหนักซ้ายมันอ่ะ โอ้โหปะนะ อืม น้องเอ๋ย ไม่อยากพลาดอีกแล้ว เพราะว่าบ่มันหนังกลางแปลง เข้าที่ปาก ใส่มันเลยนี่พุงมัน พุงมันเลยนี่พุงปาก อืม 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 แซ่บครับแซ่บเลยเนี่ย อืม ไม่อยากพาก อืมอืม เก็บมันไปเลย ถอดเจ็ดมาหมดถอดเจ็ดเองนะ ซื้อปลาสดๆมา มันลอยแองแมงแองแมง ในอ่างอาบน้ำ เอาตอนนี้ล่ะ ตีหัวป๊อก ตายเลย ได้ไหมหนึ่งเลยบัดทีนี้สิคุยอันนี้ได้บัดนี้คุยพริกได้บัดทีนี้ก็ได้ เอาวุบนะ อืม เลย สมกัน ต้องทำกันสินะ ของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกา เออ ที่บอกนึง ลืม แบบว่ามีคนมาปลอมเพจปลอมหน่ายจะพูดไหม ไปต้มตุ๋นเอาเงินคน เวลาเห็นคลิปมันเสีย อัพโหลดคลิปมันเสีย มันมาอันคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ แล้วพวกเจ้าคอมเมนต์มันก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์พวกเจ้าพวกเจ้าบล็อกเลยเด้ออืมอย่าเหลียมันไว้บล็อกไปแล้วคนพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปหยุ่งไปยากไม่ต้องไปบอกกับมันบล็อกมันเลยมันเปิดมาเป็นร้อยๆเพจอ่ะ ใครพวกเจ้าบล็อกมันนะ เวลาจะคอมเมนต์ใต้คลิปได้สัมพูนะมันก็จะไปคอมเมนต์ใต้คลิปพวกเจ้าน่ะ ไปตั๋วเงินพวกเจ้าอืมบัดนี้คนที่ตั๋วได้คือคนโลภอืมผู้ใดโลภผู้ใดอยากได้ของฟรี ตั๋วได้ง่ายโพดอืม แล้วมันของฟรีจังไหนให้อัน ให้โอนเงินเข้าไปบัญชีตั้งเก้าร้อยตั้งพันกว่าบาทผู้ละคนเป็นหมื่นหมื่นห้าอืม ไปสะสมเอารางวัลอย่างของมันนุ่งอืม เป็นทนายคนนี้ผ่านมันไปคอมเมนต์ใต้คลิปพวกเจ้าน่ะ บอกมันเลย อืมบอกมันเริ่มเป็นนายยายชมพู่นี่แหละ แต่ว่ามันว่ามันซื้อยายชมพู่ อืม เป็นนายยายชมพู่หน้าสวยๆงามๆน่ะแต่ว่าคุณพวกเจ้าสังเกตดีๆนะ ซื้อมันอ่ะสิบ่แม่นซื้อยายชมพู่ อืมเป็นซื้อไผ่บ่หู อีหลีพวกเจ้าต้องฉลาดเด้อฉลาดกว่ามันจะให้มันโกงพวกเจ้าได้หลายคนพวกจะโดนโกงอืม บ่ผิดเด้อ พวกเจ้าย่ำอือหือ อือ อือหือ นั่นไปหลงเสีย คลิปไปให้แต่เบิ้งหน่อยดิคลิปแบบ คลิปเตือนภัยอืม แล้วก็ ยายชมก็เขียนข้อความ ไว้ใต้คลิปของยายส้มนั่นแหละ เตือนพวกเจ้า แล้วเป็นนั้นพวกเจ้าก็พากันได้โดนดอกอยู่ก็เหลือเงินอืม พวกเราคนกับ ขนาดเขียนในใต้คลิปแล้ว ก็ยังมาถามว่ายายพี่ชิงชอบเอาเอาอันนั้นเอาอันนี้เหรอยายเอาก็เขียนในใต้คลิปให้อ่านอยู่หันอืม งึดไหล และบัดนี้ก้อนสิโอนเงินต้องเบิ่งหมายเลขบัญชีวันเป็นซื้อของไผ นามสกุลแบบไหนใครเป็นของยายชมพู่นี่ยายพอยายชมพู่ขายของออนไลน์มันบ่ใครเป็นของยายชมพู่สิเป็นอธิลาแสงจันทร์ อธิลาแสงจันทร์มีบัญชีเดียว อธิลาแสงจันทร์ถ้าเป็นบัญชีอื่นบ่เป็นของยายชมพู่เข้าใจบ่ อุ้ยบอกจนปากกันสิสิถึงหีแล้วก็บ่พากันเข้าใจก็ยังพากันโดนหลอกอยู่เพิ่นละงึดละงอพวกเจ้า อีหลีเด้ เว้ จะปากสิถึงหีพี่น้องเอ้ยก็บ่เข้าใจ อืม ว่าหันล่ะคลิปก็เฮ็ดให้อันคลิปก็เฮ็ดให้เบิ่ง ข้อความจะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์เอิ้นเขียนไว้ใต้คลิปแล้วว่า พวกเจ้าอย่าไปหลงเสียเลยมันมีมิจฉาชีพมันปลอมหน้าปลอมเพจจะชมพู่ไปหลอกเอาเงินพวกเจ้าตาปานนั้นแต่ยังพวกเจ้าก็ยังโดนหลอกอยู่ บ่เป็นส่วนรวมในผู้ลังคนมืออีหลีเด้พี่น้อง ข่อยละเงืดละงอข่อยก็บ่ฮู้จังเฮ็ดจังไดล่ะข่อยก็บอกมันเด้บอกจังไดมันก็บ่เหมิดดอกบอกแล้วมันจะเฮ็ดขึ้นมาใหม่เฮ็ดเพจขึ้นมาใหม่คือเก่าพวกเนี่ยยามในตำรวจสิปราบมันเหมิดเนาะ อืม คันผู้ใดอันโดนหลอกนะ ที่โอนเงินน่ะว่ามันของยายชมพู่น่ะ โอนแล้วมันหลอกเอาเงินพวกเจ้าไปน่ะพวกเจ้าเอาใบที่พวกเจ้าโอนเงินน่ะนะไปแจ้งตำรวจ เออไปแจ้งตำรวจ อีนี้ตัวไปแจ้งตำรวจมันนี่เขาก็สีแบบว่านติดตามให้เด้ อืม ว่าบัญชีนี่มันมาจากไส อืม บัญชีเนี่ยมันมาจากไสมันเป็นของผู้ใดเขาตามได้ตำรวจกันเขาสิตามให้เฮาน่ะนะอืม อืมอืม อืม แต่พัก มิจฉาชีพมันหลายบ่เห็นที่อัน ที่อันมีหลายคนเลยที่แบบว่าไปรับจ้างเปิดบัญชีหรือเปล่าเปิดบัญชีแล้วก็เอาไปเอาไปขายคนอื่นห้าร้อยมันจากสามร้อยมันจาก บางทีมันบ่คุ้มเด้ บางทีคนที่พวกเจ้าไปขายให้มันเอาบัญชีพวกเจ้าไปต้มไปตุนคนบางทีเพราะว่า มันเป็นพวกนักต้มตุนไงอืม อย่าจะไปหาขายบัญชีธนาคารให้คนอื่น อืม คนที่ขายบัญชีธนาคารให้คนอื่นน่ะคือคนโง่ อืมนี่ก็ ขายบัญชีธนาคารให้คนอื่นน่ะเนี่ยคนที่พวกเป็นมิจฉาชีพเขาก็จะเอาบัญชีพวกเจ้า ไปต้มไปตุนเอาเงินคนอื่น อืมป่านนี้พวกตำรวจจับ คนที่โดนจับคือพวกเจ้าเนี่ยคนที่ขายบัญชีเนี่ยคือเจ้าของบัญชีเนี่ยอืมคือบอกให้ แล้วจะไปหาเหตุอืม มันบอกคุ้ม แล้วก็พวกนักต้มตุ๋นด้วยกันทุกคนจะไปหาเหตุไปทั่วที่ไปสู่ คลิปกูเนี่ย มีแต่แต่พวกนักต้มตุ๋นมาคอมเมนต์เต็มอยู่ อืมแอดไลน์ไปชิงโชคอย่างงุ้นอย่างนี้ห้าขวบเอ้ยมันก็สิเหมือนปัญญาค่ะปานนั้นเนาะ หมดทางทำมาหากิน โดนจับนะแม่พวกหันอืม วิสมน้ำหนาม คันกูอยู่เมืองไทยนะกูแจ้งจับพวกมึงเหมือนอะไรพวกอาชีพนักต้มตุ๋นจะมาเป็น เอาหนาเนี่ยจะพูดเดี๋ยวมันอยู่ต่างประเทศซื่อๆอืมอยู่ต่างประเทศที่ข้ามไปแจ้งจะไปแจ้งใช่วุ ต่างประเทศอะไรห้ากว่านี่ มันไปแจ้งเขากับว่าเดินเรื่องหาเฮา เพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศ แล้วบัดนี้พวกนักต้มตุ๋นจำมันอยู่ไหน คนไทยนี่แหละ พวกเหมือนปัญญา เป็นตนายเนาะ เจ้าว่าบ่ ให้มันอืม ก๊อปปี้มาจากพันพันเพจหลุด อืม โดนจับสมน้ำหนามัน เด้อพวกเจ้าอ่ะ ถ้าพวกที่บ้านแอดไลน์ไปชิงโชคอย่างงู้นอย่างนี้น่ะพวกเจ้าบล็อกมันไปเลยไม่ต้องไปว่าน้ำมันไม่ต้องไปสนใจมันบล็อกมันไปโลด มันมันทักขอความไปหาพวกเจ้าอ๋อนี่ติดปากตึง มันมันทักขอความไปหาพวกเจ้านะว่าอันแอดไลน์ไปรับเงินอย่างงู้นอย่างนี้น่ะ บล็อกไปเลยพวกเจ้าไม่ต้องไปสนใจบล็อกไปเลย พวกมิจฉาชีพอืม เจ็บมันไว้เห็นหยัง นี่ตัว ดูดิเมื่อวานนี้ไปหาตั๋วเอาเงินคนเนาะโอ้ยสู่ซึ่งมันเกิดมาเสียสัตว์เกิดเนาะ ห้าขวบมันนี่เสียสัตว์เกิดไอ้นี่พวกนี้ พ่อแม่มาสั่งมาสอนหรือไง มาพี่ อืม ถ้าติดคุกมานี่ว่าเรียกตนพ่อแม่สูบ่สู สูบ่เรียกตนโคตรเหงาสูบ่ อืม ไปหาตัวบอกเงินคนอืม อืมอืมการมั้ง อืม ตั้งทั้งกินทั้งจมก็ว่าพี่น้องอืมงั้นไหนกับงั้นนั่น หาแต่เนี้ยมาให้ยายชมพู่จมเพราะมันละงึดขักอืม